มาได้ไหมเนาะ มาได้ไหมเนาะ
ล่างสุดเลย ล่างสุดเลย
กะว่าจะกินง่ายๆ ใช่ไหม มาแล้วข้างล่าง นี่คนเอาคลิป <laughs> ได้คลิปแล้ว
ได้คลิปเลย ได้คลิป
ได้คลิปแล้วนะ เดี๋ยวส่งให้ โอ้โห ได้คลิปสมใจแล้วนะครับคนนี้ คนคันสีแดง
เอาคลิป
เดี๋ยวลงไว้ในเพจเอนดูโรเข็กน้อย
เอาลงไป
สองคลิปแล้วนะ
ไอ้เพชร มาซ้ายเฮีย
เฮ้ย <laughs> คนนี้ไม่ไหวแล้ว คนนี้บอกไม่ไหวแล้วก็ทิ้งตัวดีกว่า มาแล้ว เอาคลิปรอบใหม่รอบสองนะครับ คนคันสีแดง
ไป
เลย เอาคลิปใหม่นะ
ฮะ เคยฮอดแต่ตัวเพลง อยากไปมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้